สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากวิทยาลัยเทคนิคพนมสารคามค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปวิชาอำนาจค่ะ
ดิฉันนางสาวจิราพัฒน์ เขียมเสวี
ดิฉันนางสาวอนัญญา โยธาทัว
และผมนายสิทธิพรวัฒนา
เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวปวิชาอำนาจจากวิทยาลัยเทคนิคพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราวันนี้ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่จะได้นำเสนอโครงงานนวัตกรรมของเราที่มีชื่อว่า Smart Flow LPR หรือระบบสแกนป้ายทะเบียนอัจฉริยะ ในหลาย ๆ หน่วยงาน เช่น โรงงานอุตสาหกรรม โรงพยาบาล หรือหมู่บ้านจัดสรร ยังคงใช้ระบบจัดการการเข้าออกยานพาหนะในรูปแบบเดิม เช่น การใช้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในการตรวจสอบ การใช้บัตรหรือรีโมทในการควบคุมประตู ทำให้เกิดความล่าช้าที่เกิดจากข้อผิดพลาดของมนุษย์ และมีความเสี่ยงทางด้านความปลอดภัย ดังนั้นเพื่อลดปัญหาเหล่านี้ พวกเราจึงได้พัฒนาระบบ Smart Flow LPR ซึ่งเป็นระบบอัจฉริยะที่ใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์และการประมวลผลภาพ เพื่อตรวจจับและอ่านป้ายทะเบียนได้อย่างอัตโนมัติและเรียลไทม์ ช่วยให้การควบคุมการเข้าและออกของยานพาหนะ มีความสะดวกปลอดภัยมากยิ่งขึ้น หลักการทำงานของระบบ Smart Flow LPR เมื่อเปิดเครื่องระบบจะทำงานเองอัตโนมัติ กล้อง ไอ พี จะจับภาพเมื่อรถเข้าใกล้ประตูและส่งข้อมูลไปยังโมเดล เอ ไอ ที่ใช้พัฒนาโดย YOLOv แปด และ OCR เพื่อตรวจจับและอ่านป้ายทะเบียน และส่งข้อมูลไปยังฐานข้อมูลที่ได้รับอนุญาต หากทะเบียนได้รับอนุมัติ ไมโครคอนโทรลเลอร์ อี เอส พี สามสิบสอง จะทำการสั่งเปิดไม้กั้น และบันทึกข้อมูลทั้งหมด เช่น รูปภาพ เวลา และรายละเอียดของรถ มีการสำรองข้อมูลทุกๆตีหนึ่ง โดยการอัปโหลดขึ้น Google Drive ผ่านเซิร์ฟเวอร์ Account เพื่อให้ข้อมูลมีความปลอดภัยแม้ระบบหรือเครื่องมีปัญหา นอกจากนี้ยังมีหน้าจอ จี ยู ไอ และแดชบอร์ดสำหรับผู้ดูแลระบบในการตรวจสอบและแก้ไขข้อมูลได้อย่างเรียลไทม์ มีการแสดงสถิติรายวัน รายเดือน แสดงตารางการเข้าออกย้อนหลัง สามารถ Export ข้อมูลเป็น ซี เอส วี หรือ Excel มี เอ พี ไอ และ Log สำหรับเลท ระบบนี้พัฒนาโดยใช้ภาษา Python พร้อมไลบรารีสำคัญ เช่น PyTorch OpenCV และ PyTesseract เพื่อพัฒนาโมเดล เอ ไอ และการจัดการประมวลผลภาพ ในส่วนของฮาร์ดแวร์ เราใช้เป็นไมโครคอนโทรลเลอร์ อี เอส พี สามสิบสอง ในการควบคุมการปิดและเปิดของไม้กั้น พร้อมเชื่อมต่อกับซอฟต์แวร์หลักโดยตรง จากการทดลองกับรถจำนวน หนึ่งร้อย คันค่ะ ภายใต้สภาพแสงและอากาศที่แตกต่างกัน ระบบสามารถทำงานได้ด้วยความแม่นยำมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์และใช้เวลาในการประมวลผลเฉลี่ยไม่เกิน สอง วินาทีต่อคัน คุณสมบัติเด่นของระบบ สมาร์ทโฟน แอล พี อาร์ มีหลายประการ เช่น ความแม่นยำและความรวดเร็ว ด้วยการใช้เทคโนโลยี Deep Learning การทำงานอัตโนมัติครบวงจร ตั้งแต่การตรวจจับจนถึงควบคุมประตู การประหยัดต้นทุน เนื่องจากระบบนี้ใช้ซอฟต์แวร์ Open Source และฮาร์ดแวร์ที่มีราคาย่อมเยา การออกแบบให้เหมาะสมกับประเทศไทย รับรองการอ่านป้ายทะเบียนไทยได้อย่างถูกต้อง นวัตกรรมนี้ช่วยให้ระบบการจัดการการเข้าออกของยานพาหนะมีความสะดวก ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ลดแรงงานคน เพิ่มความรวดเร็ว และสามารถบันทึกข้อมูลย้อนหลังได้อย่างเป็นระบบ สามารถประยุกต์ใช้ได้ทั้งสถานศึกษา โรงงาน โรงพยาบาล หรือหมู่บ้านจัดสรร นอกจากนี้ยังสอดคล้องกับแนวคิด Smart City ของประเทศไทย ซึ่งช่วยพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอัจฉริยะ และส่งเสริมการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคดิจิทัลอย่างยั่งยืน โดยรวมแล้วระบบ Smart Flow แอล พี อาร์ เป็นนวัตกรรมที่ผสานเทคโนโลยี เอ ไอ Computer Vision และ Embedded System ในการพัฒนาโมเดล เอ ไอ และการจัดการประมวลผลภาพ นอกจากนี้ระบบไม่เพียงช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและความปลอดภัย แต่ยังเป็นแนวทางการพัฒนาเทคโนโลยีอัจฉริยะที่สามารถต่อยอดและใช้งานจริงได้ในอนาคต ขอบพระคุณค่ะ
Good morning, honorable judges and everyone. My name is Jirapat Khemsevi.
And my name is Ananya Nontathun.
We are from Phanom Sarakham Technical College, Chachoengsao Province. Today we are very pleased to present our innovation project titled Smart Flow L P R, which stands for Smart Flow License Plate Recognition System. Introduction and Problem Statement. In many organizations, factory, and residential area, vehicle management is still handled manually. Security guard often check vehicle or driver have to use access card or remote control to open the gate. This traditional method can be time-consuming, inefficient, and prone to human error. They may also cause traffic congestion and security risks. To solve this problem, we developed Smart Flow L P R, an intelligent system that applies A I and computer vision to automatically recognize license plate in real time. System overview. Input state. An I P camera captures the vehicle image as it approaches the gate. Processing state. The A I model based on YOLO V eight and O C R detect and read the license plate, then check it against a database of authorized vehicle. Output state. If the plate is approved, the E S P thirty-two microcontroller are automatically trigger the gate to open. All related data such as image, time, and vehicle information are recorded in the database. The system also features web dashboard and desktop G U I to administer the monitor and manage access easily. Development and testing. The core of the system was developed using Python with libraries such as PyTorch, OpenCV, and PyTesseract.
These two were used to build the A I model and process image efficiently. The hardware part was integrated using E S P thirty-two microcontroller, which communicate with relay and gate motor to automatic control. We test the system with one hundred vehicles under different lighting and weather conditions. The results show that the system achieved over ninety-five percent recognition accuracy and process each vehicle in less than two seconds.
The key feature of Smart Flow L P R are its high speed and accuracy in license plate detection, and its cost saving due to its use of open source software and low-cost hardware. Benefits and social impact. This innovation can significantly improve door management system in school, factory, hospital, and residential area, and reduce manual labor. Furthermore, it supports Thailand's Smart City initiative. In conclusion, Smart Flow L P R is an innovative system that improves efficiency, safety, and convenience while reducing costs. I hope the project will be continued in the future. Thank you for your attention.
สวัสดีครับ ผมจะมาสอนใช้ระบบ Smart Flow แอล พี อาร์ ครับผม ที่ว่าเห็นอยู่นี้คือ จี ยู ไอ ของ Smart Flow แอล พี อาร์ จะมีการจัดการป้ายทะเบียนประวัติและการตั้งค่าครับผมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ ผมจะเริ่มจากการเปิดกล้องก่อนนะครับ ครับตอนนี้กล้องเปิดนะครับผม ผมจะเอาป้ายแผ่นทะเบียนนี้เอาไปสแกนนะครับผมนะครับมาสแกนกันเลยเดี๋ยวสแกนครับที่เปิดครับรอประมาณห้าวิครับมันจะลงนะครับนี่รถเข้าแล้วครับ ต่อไปเราจะไปดูประวัติกันครับ ประวัติก็จะเป็นหัวข้อที่สามนะครับผมเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยระบบป้ายป้ายแผ่นทะเบียนเมื่อกี้เลยนะครับผมกบหนึ่งหกเจ็ดสองฉะเชิงเทรานะครับผมเพิ่งเข้าไปเมื่อกี้นะครับผมต่อไปผมจะพาไปดูหน้าแดชบอร์ดนะครับผมนี่คือหน้าแดชบอร์ดนะครับผมของ Smart Flow แอล พี อาร์ ครับผม จะมีรถเข้ารถเช้าวันนี้ครับผม แล้วก็รถออกวันนี้ รถในสถานศึกษา รถจดทะเบียนทั้งหมด แล้วก็ดูประวัติการเข้าออกครับผม เมื่อกี้เราทำการเข้าเรียบร้อยนะครับผม เราจะดูประวัติกัน นี่คือประวัติเข้าเมื่อกี้นะครับผมเดี๋ยวกบหนึ่งหกเจ็ดสองนะครับผมฉะเชิงเทรา ต่อไปเราจะดูระบบที่สามารถควบคุมผาได้นะครับผมจะมีเปิดปิดแล้วก็เปลี่ยนสีแล้วก็ backlist นะครับผมแล้วก็ยกเลิก backlist กดก็คือเราสามารถเข้ามากดตรงนี้ได้เลย เพื่อทำให้ไม้กั้นเปิดนะครับผมถ้าเราจะปิดเราก็แค่กดสีแดงครับผมแค่นี้ครับขอบคุณครับ